สวัสดีค่ะก็พบกับมิว moneyangel ค่ะ วันนี้ค่ะมิวก็มีผลิตภัณฑ์การเงินมาฝากกันเช่นเดิมนะคะ เป็นหุ้นกู้ค่ะ แต่ไม่ใช่หุ้นกู้ธรรมดานะ ตัวนี้เป็น perpetual bond ค่ะ เป็นศัพท์ใหม่ที่เราจะได้รู้จักกันในวันนี้นะมิวสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปนี้ก่อนที่จะไปนะ กด subscribe ใส่กระดิ่งให้มิวนิดนึงนะคะ ถ้าชอบก็เป็นกำลังใจให้กันกด subscribe ใส่กระดิ่งไว้จะได้มาเจอกับมิวบ่อยๆนะคะ หรือถ้ามีคำถามก็เขียนมาข้างล่างได้เลย แต่ตอนนี้ไปทำความรู้จัก Perpetual Bond ตัวใหม่กันเลยค่ะ Perpetual Bond นะคะ หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุน ยาวมากๆเลยนะ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันว่าเขาแตกต่างจากหุ้นกู้หรือพันธบัตรที่เราเคยซื้อกันยังไงบ้างนะคะ Perpetual Bond นะ หรือว่าหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนเนี่ยอันนั้นว่ายาวแล้วนะคะ แต่จริงๆยังไม่ใช่ชื่อเต็มนะ ชื่อเต็มของเขาก็คือหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุนไถ่ถอนเมื่อเลิกบริษัท ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนกำหนด และมีสิทธิ์เลื่อนกำหนดการชำระดอกเบี้ยโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ โอ้โห ยาวมากเลยนะคะ ก็มีคำที่เราต้องทำความรู้จักเนาะ หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ ลักษณะคล้ายทุน ไถ่ถอนเมื่อเลิกบริษัท มีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนกำหนด แล้วก็มีสิทธิ์เลื่อนกำหนดการจ่ายเบี้ยโดยไม่มีเงื่อนไขนะ เอาทีละคำนะคะ หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เนี่ย มันต่างจากหุ้นกู้ปกติที่เราเคยพูดถึงกันหรือว่าพันธบัตรยังไงนะคะ ก็จะเป็นตามนี้นะ พันธบัตรเนี่ยก็คือออกโดยรัฐบาลก็จะมีความเสี่ยงต่ำนิดนึงนะ หลังจากนั้นพวกหุ้นกู้ที่เราเคยคุยกันไปค่ะ หุ้นกู้มีประกัน หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ จะเป็น IRPC ปตท GC CPO CPF อะไรที่เราเคยลงทุนกันไปก่อนหน้านี้ทูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวนี้นะก็จะเลื่อนความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยค่ะ เป็น perpetual bond หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ที่มีลักษณะคล้ายทุน ถัดจากนั้นก็จะเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ แล้วก็หุ้นที่เราซื้อ หุ้นที่เราเทรดกันในตลาดเนี่ยที่เราเขียนว่าวันนี้ราคาขึ้น หุ้นขึ้นหุ้นลงนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ ก็คือคนนี้ก็จะมีstructure ของเขานะ เขาเป็นลูกครึ่งระหว่างเจ้าของกับเจ้าหนี้ ส่วน perpetual bond ค่ะก็คือมีลักษณะอยู่ในฐานะเจ้าหนี้อยู่นะ แต่ว่าพอไม่มีระยะเวลาไถ่ถอนจนกว่าจะเลิกบริษัทมันก็จะเหมือนเราเป็นเจ้าของ อันนี้อาจจะงงนะคะ ดูภาพตามกันไปก็คือส่วนนี้นะก็จะเป็นพันธบัตรนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็น หุ้นกู้นะคะ ที่เราเคยคุยกันไปหรือ bond นั่นเอง ตรงนี้เป็น perpetual bond preferred stock แล้วก็ stock หรือว่าหุ้นที่มีราคาขึ้นลงที่เราได้ยินกันบ่อยๆในข่าวนะ ลำดับการชำระหนี้ของเราก็จะอยู่เกือบๆสุดท้ายก็คือก่อนทุนนะ มันก็เลยเป็นลักษณะของความด้อยสิทธิ์ 2 ก็คือคล้ายทุน คล้ายทุนตรงที่เขาไม่มีกำหนดการไถ่ถอน เพราะงั้นมันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าบริษัทจะปิดนะคะ ก็เคยมีคนที่ออกกู้แบบนี้นะ ก็คือปตทนั่นเอง ก็จะอยู่ไปจนกว่าบริษัทปตทจะปิดนะคะคำว่าถูกไถ่ถอนได้ก่อนกำหนด หมายความว่ายังไง ถูกไถ่ถอนก่อนกำหนดได้นะคะ ก็คือคนที่ออกหุ้นกู้นะ หรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไถ่ถอนก็คือเหมือนเอาเงินมาคืนได้เมื่อครบ 5 ปีขึ้นไป หมายความว่าก็เขาอาจจะเอาเงินมาคืนเรา เพราะงั้นปีที่ 6 7 8 หรือว่าคนที่วางแผนระยะยาวๆ ว่ามันจะอยู่ไปได้ตลอดปีตลอดชาติอะก็มีความเสี่ยงที่ว่าเขาอาจจะไถ่ถอนคืน ต่อไปคำว่าเลื่อนกำหนดจ่ายดอกเบี้ยได้ สมมติว่าเขาจะจ่ายทุกๆ 6 เดือนนะ แต่ว่าการที่เขาพูดว่าสามารถเลื่อนกำหนดการจ่ายดอกเบี้ยได้เนี่ย หมายความว่าพอครบ 6 เดือนอะแล้วเขายังไม่มีเงินเขาก็อาจจะเลื่อนไปก่อนจ่ายคราวหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยที่ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่จำกัดระยะเวลา คือเขาสามารถเลื่อนเราได้หลาย ๆ รอบนะ และลักษณะสำคัญต่อไปนะคะ ก็คือหุ้นกู้เนี่ยมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 7 นะคะ จาก 8 ระดับนะ ก็คือเสี่ยงกว่าหุ้นกู้ที่เราเคยคุยกันไปนะคะ ค่อนข้างสูงนะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าคนที่ลงทุนนะคะ ก็คือต้องรับความเสี่ยงได้สูงนะ แล้วก็มีเงินเย็นพอสมควรนะ เนื่องจากมันไม่มีระยะเวลาไถ่ถอนนะคะ คนที่เงินร้อนหรืออยากจะลงทุนระยะเวลาสั้นๆ perpetual bond อาจจะไม่เหมาะนะ แล้วไถ่ถอนก่อนกำหนดเนี่ยมันจะเกิดกรณีใดบ้างนะคะ ก็คือตามหลักแล้วเนี่ยมันจะต้องครบ 5 ปีก่อน บริษัทถึงสามารถที่จะไถ่ถอนได้ แล้วทำไมต้อง 5 ปีทำไมเขาถึงอยากจะไถ่ถอนนะ เพราะว่าใน 5 ปีอะค่ะ ตามหลักการบัญชีนะ บริษัทสามารถนับ perpetual bond นะคะ เป็นส่วนทุนได้ 50% ใน 5 ปีแรกนะ หลังจาก 5 ปีก็ไม่สามารถนับมันเป็นส่วนทุนได้แล้ว ก็จะทำให้อัตราส่วนของหนี้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นบริษัทมักจะไถ่ถอนระยะเวลา 5 ปี แล้วก็บริษัทจะไม่สามารถนำดอกเบี้ยจ่ายค่ะ ไปหักภาษีได้ ปัจจัยที่ 3 ค่ะ ก็คือบริษัทจากอันดับความน่าเชื่อถือนะ จะนับเป็นทุนได้น้อยลงหรือว่าไม่ได้เลย และทางการบัญชีค่ะ ก็จะนับเป็นทุนได้น้อยลงหรือไม่ได้เลย และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ perpetual bond หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกดให้หมิวนะเราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกัน และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ พิมพ์มาให้หน่อยนะคะว่าชอบ และถ้าเกิดมีข้อติชมไหนก็พิมพ์มาบอกคำถามก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย